ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็อยู่กับเพื่อนๆประมาณหน้า
โอ้ my god
จะบ้า
เยอะ
คือสวยทุกคนก็คือ
เย่อุ้ยสวยมากริจมันคือสวยแบบตะโกนอ่ะ
เออวันนี้ไปยังไงคะวันนี้จะไปไหนกัน ทำอะไรกัน เลยเข้าค่ายแบบรักธรรมชาติอะไรใดๆเนาะ ก็จะแบบสวยๆพาทุกคนกลับบ้าน
โอ้ย
สวยมากแม่และ โอ้ยคือจริงๆแล้วก็คือแฟชั่น
อุ้ย ไม่ใช่แบบฮัชแบบตะโกน
ออดมแบบ hot
ฉันว่าต้องสลิดเกย์
hot แบบตัว
มันว่าเรา
ไหนแผ่นกล้องสี
หยางหญิง
นี่เกตัวนี้
สลิดเกย์เนาะสูเว้ย
เฮ้ย คนค่ะตอนนี้ก็ถึงสแกล่าแล้วค่ะคือวุ่นวายมากตอนนี้ก็คือกำลังเก็บกระเป๋าค่ะเราก็จะไปดูห้องพักของเราว่าจะเป็นยังไงบ้างเออ
ใช่ดู เออ เรานอนด้วยกันเออ
เออ
นรกมห้าทับ
คือตอนนี้เราก็ฟังพี่เขาพูดอยู่นะคะทุกคน
สี่สี่แล้วก็ห้าทับมากเวทีคอนเสิร์ต นักร้องและแดนเซอร์ เต้นกันอย่างเมามันเต่างอยก็มาขาเตียงหักลูก ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอยากร้องเพลงก็นักร้องบนเตียงแดนเซอร์ข้างล่าง แต่ว่าห้องเราไม่ค่อยเก็บเสียงนะลูกตุ๊กแกตกลงมา มีใครไม่กลัวตุ๊กแกบ้าง
สวยมากบรรยากาศคือดีเนาะ
แอบอยู่ในฝ่ายฝ่าย
ค่ะและในตอนนี้เราก็ถึงที่สแกล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อุดมสมบูรณ์มากน่าอยู่มากทุกคนดูสัตว์ป่าก็คือเยอะมากดูค่ะเพื่อนๆนี่สัตว์ป่าก็คือเยอะมากสวย
แต่บากคือนี่ติดน้ำเงินหมดเลย ลวงค่ะอิงอีเนี่ยมันลวง
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นคือเราเพิ่งกินข้าวเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสแกล่านะคะทุกคนเฮกาหน่อยค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเซลอ้าว <laughs> เดี๋ยวเราก็ดูกิจกรรมต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้ก็คือมาแต่ถ่ายรูปถ่ายใจนะคะ
ไม่ เออ ก็คือสวยทั้งเสื้อตะโกนอีกแล้ว
ใช่ปะ
อ่าดิฉันชื่อออบรีค่ะออบรี
ครับรี
Um, I study crows, so อีกา
Hello, everyone. My name is Jason Biok. Jason. Jason.
สวัสดีสัตพรตอนนี้จะไปดูอะไรกันคะ
ไปดูตุ๊กแกป่ากัน
หึ
ศึกษาตุ๊กแกป่า
อ๋อ อีทบ็อกค่ะ อีทบ็อก ใช่ อันแรกเราจะไปดูอีทบ็อกก่อน
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no.
ตอนนี้นะคะเราก็ทำอีทบล็อกนะคะ วิธีการทำก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
เออเอาทีนี้กดลงครับคอยดูครับหนึ่งสองสามกด เออพร้อมยังหนึ่งสองสามกดลง
อยู่ก็คือแบบฝนเปียกฉ่ำเลย ตอนนี้ก็คือฐานที่สามแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ museum ของสแกรานะคะ ก็คือแบบเป็นพิพิธภัณฑ์ของสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวก งูพวกกบพวกอะไรต่างๆนะคะ ที่ เขาวิจัยเนาะเขาว่าใส่ นี่ค่ะก็จะเป็น ทรัพยากรธรรมชาติของสัตว์มีพืชค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นตู้เลย บรรยากาศก็คือแบบเดินชมได้เลยค่ะคือดีคือดีอ่ะทุกคนค่ะต่อไปก็จะมาดูห้องนอนของเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องเราก็เป็นห้องสี่เตียง
คือ แอล จี บี ที คิว plus
เออแล้วก็จะเป็นเตียงเขาเรียกว่าเตียงอะไรนะ
เตียงสองชั้น
แล้วก็เป็นค่ะต่อไปเราก็จะไปไหนกันเอ่ยคะ
เราจะไปดูหมาเยอะแยะมา หมาเยอะ
ไปอะไรนะ
อุ้ยแกขี่ดัง
ไปดูไก่ฟ้าพญาลอ
เดี๋ยวบอกแกขี่ดัง
กับอะไรนะ
ไก่ฟ้าพญาลอ
อย่างเดียวหรือเปล่า
เออก็คือแบบ
เดียว
ไปดูสัตว์
เอออะไรต่างๆเออ
แบ็คกิ้งแฮม
เออ
ไปรีวิว
ฉ่ำเนาะเราก็กำลังมาขึ้นรถค่ะทุกคน ก็อยู่บนรถอะไรนะเขาเรียก
รถเอ่อรถรางค่ะ
รถล้อรางนะคะเราก็
รถราง
รถรางค่ะเราก็แบบ คือตอนนี้ก็คือรถเต็มค่ะดูผู้ชายค่ะเราจะได้ขึ้นรถแบบ โอ้ my god มาก
ธรรมชาติตะโกนมากใช่ไหมแม่ อยากขึ้นอันนั้นไหน มันก็ Amazing ดีนะ
ก็คือที่ค่ะรอดูเลยนะว่าไก่ฟ้าพญาเลอ
เออ
จะปังขนาดไหน ความฉ่ำความปังเนาะ
เออ
ก็คืออยากไปนั่งนะอยากไปนั่งที่ตรงตะวันอ่ะ
เอออิดไหม
อยากไปนั่งตรงนั้น
ซ้ายและขวาก็คือ
ดีทุกที่
เออ
อะไรนะ ก็คือแอบเสียวคือเสียวมาก
เออเซลเก่ง
เลิศทุกคนก็คือจอยมากค่ะ เห็นเห็นเห็นเห็ดบัวเห็นเห็ดด้วย
เห็นเห็นเหตุจะเป่าจะซื้อแบบครูดูดีดูใจอีกหนึ่ง
อ่า
เอ อ
ใช่ตอนรุ่นหาเห็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
ใดๆ
นี่นะคะ ทุกคนคะกรอบ
ไก่แบบมีความโพสพุ่นนะพุ่นนะจิกขาพุ่นนะ
ไก่ตอแหล เป็นแต่แซ่บอยู่เป็นตาต้มกินเนาะ
กิน มึง เอือเบิ่งไกลละ
ต้มข่าไก่
อุ้ยตอนนี้ก็คือแบบ แค่วันแรกนะ แค่วันแรกนะ เอาหอบเลยค่ะทุกคนพอออกมาสวยเวอร์
สวัสดีค่ะวันนี้เราพากลุ่มแม่บ้านอสมมาดูงานนะคะ
เออ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ คือเราตื่นเช้ามากหกโมงเช้าเพื่อมาดูนกค่ะ
แม่ดูอะไรจ้า
คือตอนนี้ดูนกแขกเต้าค่ะทุกคนคือเยอะมาก
ไม่เห็นหรอก
เห็นจริงๆ เอ้า
ไม่เห็นไหนดูในกล้อง
เอาส่องดูค่ะ
อุ้ย
อุ้ยได้นะ
อุ้ยได้นะได้นะไหนดูดี
เลิศ เรากลับมาจากการไปดูนกมาแล้วนะคะเราก็จะไปไปอาบน้ำเปลี่ยนโฉมใหม่เพื่อจะไปเดินอะไรคะ
เจออะไรครับพี่เอิร์ธ
เดิน เดินป่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อุ้ย
วันนี้มาในลุคไก่ป่าพญาเลอค่า
ว้า เดี๋ยวไปเจออีเธอตอนออกจากห้องน้ำจ้า
จ้ะโอ๊ย
อะไรอ่ะ
ทุกคนอย่าถ่ายนะคะอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย คอนเทนต์ ใส่
คือพี่เอิร์ธทำอะไรอยู่ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงของมันมะลำเลยอ่ะ
พี่เขาฟังเพลงอินเตอร์ อินเตอร์อีสานใต้
เออ
เสียงลำนำส่งลงกลอนด้วยใจวาจาบิวตี้เทเรีย ลูกสาวบุลาจากเมืองอุบล
ได้ไหม
มาขอเป็นลูกผูกสัมพันธ์จากแฟนทุกคนสาวนาคนจน อุบลศรีวนาลัยเพราะมีหลักชัยเป้าหมาย
ตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปทาน breakfast อาหารเช้าอยู่ที่นี่ค่ะ
แคนคันตีนค่ะ
ตอนนี้ก็คือทานอาหารเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง
แซ่บ
เป็นไงคะว่าแม่วันนี้อาหารเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
ที่สุดเนาะ
เยอะมาก
พาไปรีวิวอาหารหน่อยค่ะอ่ะแม่ อ่ะผัดมาม่า อ่ะแล้วก็เป็น อ่าแล้วก็จะเป็น อุ้ยแกผัดหมูนี่ก็คือผัดเนื้อ ไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นแล้วก็เป็นแบบอ่า หมูยอแล้วก็ลมควันเนาะใดๆเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแม่มาดูกันเลยค่ะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบพวกสลัดใช่ไหมแม่ ฟู้ดสลัดคือให้ทุกคนสามารถทำปิ้งได้เลยคือดีมากคือที่คือเมนูน้ำดื่มคือเยอะมากค่ะคือเต็มที่มากก็คืออ้วนไปแล้วนึกแม่อ่านอร่อยไหมคะ
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลยค่ะทุกคน คือที่นี่นะคะก็คือถ้าเรากินเสร็จแล้วต้องล้างจานเองนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินป่ากันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาห้องอาคารสัมมนาหลวงราชก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเริ่มในการไปเดินป่าแล้ว
เออพญาแลเวะอะไรคือพญพญาแลหรือหล่อสู
เราก็ พยาพยารอ
กูปุ๊บมึงพญาเลอกับมีหญิงหวาน
อ่ะ ตัวค่ะทุกคนตัวค่ะ สำหรับตัวค่ะ
เตยคือเราจะมาทำช่องแข่งคุณป๊อปปี้คือเราสวยกว่าเออเมื่อกี้น้ำแนว อันนี้คืออะไรดูดีลูกค้าเข้าหรือเปล่าเข้ามันคืออ่าพลอยโมร์อุ้ยเพลย์โมร์นะจ๊ะ แบบนี้เลยเนาะ ดูดูชาแนลข้างหน้าเราก็คือแบบมันนามาก
สำหรับที่นี่ก็เป็นอาหารว่างนะคะ เช่นแอปเปิลแล้วก็แซนด์วิชค่ะทุกคน เราก็สามารถมาหยิบได้เลย
Then hang around and wait for you to grow up and be
ก่อนที่จะเดินป่านะคะ เพื่อนเราก็คือได้รับทรัพย์แบบจุกๆไปเลยค่ะ ฉ่ำมาก ก่อนไปนะคะ พี่เขาก็จะให้เป็นเสื้อกันฝนด้วย น่ารักมาก อ่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราได้เดินป่าแบบจริงจังแล้ว เหงื่อก็คือท่วมแล้วค่ะ ก็คือเราก็จะเดินไปประมาณสิบกิโลหรือเปล่าที่เขาพูด
สาม
สามกิโล
ไม่แน่ใจ
เออ ก็แบบพี่เขาก็จะแบบพาไปดูพืชไม้พันไม้อะไรต่างๆ ว่ามันเป็นมายังไง เฮ้ย อะไรคะ ทุกคนเจออะไร
ชนิด
เจออะไร
ผู้ใดตอบได้ Inspiration ของตุ๊กตุ๊กคือกิ้งกือกระสุนพระอินทร์นะครับ เพราะอะไรเวลาเราแตะมันมันจะป้องกันตัวด้วยการ
มันลาวาเลยอ่ะ
หดตัว
อหย่างนี้ทุกคนรู้ครับไหมคะว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรแม่
มันคือกิ้งก่า อุ๊ย <laughs> มันคือกิ้งกือก็คือมันหกเลยจ้ะมันก็จะเป็นเหมือน
เหมือนบอลเลยอ่ะ
เหมือนช็อกโกแลตมาก เหมือนช็อกฮะ อืม แก อุ๊ย ตอนนี้ก็เดินทางมาแอบลึกนะ เป็นไงบ้างคะเซล เหนื่อยมากสตพรเพื่อนๆข้างหลังล่ะคะ
ปวดขามาก
ว้าย คือหยิ่งหมดแล้วค่ะตอนนี้ คือเมื่อกี้ก็เห็นรอยรอยเท้าของอะไรนะ กระทิงคือใหญ่มากแม่
Take a real
สวัสดีค่ะพี่ใช่ค่ะเราติดตามคลิปนะ
I got you hypnotized.
ตอนนี้เราก็ถึงที่เอ่อพักแคมป์
แคมป์กลางป่านะคะ เราจะมากินข้าวป้ากันทุกคน
เอ่อ เอ่อมือใดอยากกินข้าวปลา
เออเลย
แต่จังภาพมายามใจอ้ายขอล้างมือก่อนนะคะทุกคนมีผ้าเช็ดให้ดีมากคือบริการดีมาก
อืม ดีมากคนละผืนเลยไม่ได้เอากลับมาใช้ซ้ำนะคะ
เออคือเช็ดเสร็จก็แบบทิ้งได้เลยทิ้งได้เลยประสานแล้วก็จะมีแก้วให้ทุกคนมาบริการแก้วเองนะคะก็คือน้ำดื่มน้ำเปล่าอะไรต่างๆค่ะตอนนี้เราก็จะรับประทานอาหารเที่ยงนะคะทุกคนดูเมนูเลยค่ะ
Right. You know I know we kick it like no one else. We
ตอนนี้เราก็ตักข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เป็นแบบนี้เออเป็นแบบไหนคะ
มาก
เออเราก็จะไปสวยกันเลยนะคะคือแบบป้าป้าค่ะแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมารถแล้วแล้วก็กำลังจะกลับบ้านก็คือทุกคนมันขออภัยในความแบบ
มันคือส้มมาก
เอ
ร้านนี้แอบสวมมากเลย
อ ตอนนี้เราก็แวะซื้อของที่ที่อะไรนะที่ตลาดอ่า
ยังกระซัว แต่ร้านยังกระซัว
อ่าตลาดตลาดไทยสามัคค
อ่ะแต่ละแต่บางทีแต่ว่าเราไม่สามารถคีกันอยู่
ี อ่ะ
เพราะว่าแย่งกันขายมากเมื่อกี้
ก็คือแบบของฝากคือเยอะมาก
ผู้อื่นผู้หนึ่ง สื่ออยู่ร้านหนึ่งร้านหนึ่งจริงว่าจริงมาดึงเข้าไปแล้ว
เออก็ขอปิด จบทริปสแกนลาดที่สนุกสนุกในวันในทริปนี้
อ่า
แล้วเจอกันทริปหน้าว่าพวกเราจะไปไหนต้องติดตาม
อ่า
<laughs> สำหรับวันนี้พวกเราขอบ๊ายบายค่ะ
ซอฝันมาก
ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณไนท์ค่ะ